สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่2เด้อครับผม ตามกันต่อครับแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน คลิปแรกกะลงแนวทางตัวเลข ไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับผมสำหรับอาจารย์เต๋าครับ ล่างอย่างเดียว คลิป2กับล่างคือกันครับผมเป็นของแอดแสงเดือนเน้นให้เม็ดเดียว นี่แหละครับ ก็มี ฉบับจริงที่แม่ FC เพิ่นส่งมาให้ครับผมล่างเน้นๆ VIP แอดแสงเดือนครับผมเน้นให้เม็ดเดียวตรงๆ 2 ตัวล่างครับผมนี่แหละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็ แอดแสงเดือนเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกัน ในงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นี้ครับ ตามกันต่อครับผมเรื่อยๆครับ หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับผมเข้ามา ฝาก พิจารณาเบิ่งนำกัน เพื่อมันหมานมันปังนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแนวทางครับผม มาได้ทุกรูปแบบครับ มักกะจัดขัดกับพานแหละครับผม นี่แหละครับ ตามกันด่วนๆถ้าบอกผิดพลาดบางใดก็ขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับผมก็สิพยายามแก้ไขให้เรื่อยๆครับผม แอดแสงเดือนล่างเน้นๆครับผม เพิ่นให้มา4คู่ครับเน้นให้เม็ดเดียวนี่แหละครับ อาจารย์เต๋าเพิ่นก็ให้มา3คู่เน้นให้2เม็ด เราก็รอลุ้นรอชมไปนำกันครับผม บ่แน่ครับ แนวทางงวดนี้มีแต่ล่างอย่างเดียวเด้อครับท่านผู้ชม ล่างอย่างเดียวไม่มีขึ้นบน ดับล่างเช่นหลงรอก่อนครับ วันที่25มาแน่นอนบ่รู้ว่าสิมามื้อใด บ่25ก็26ลางเทื่อก็24ครับผมอย่างเร็ว บ่แน่ครับแม่ FC เพิ่นทักมาบอกว่า วันที่25แอด ดับล่างเฉินหลง มาครับผมมาแน่นอน ก็รอเบิ่งครับ ให้ FC รอติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้ก็ยังดีครับผมเพื่อบ่พลาดแนวทางตัวเลขคลิปดีๆที่ทุกท่านรอคอยเนาะครับ นะครับ เป็นไงแน่นอนครับผมทางบ้าน FC บรรยากาศดีบ่ครับ หนาวกันบ่ครับท่านผู้ชมหรือว่า มีฝนตกกันบ่ครับอยู่ทางบ้าน FC หรือว่าบ่มีฝนหรือว่ามีแต่ ลมกับร้อนกับหนาว อยู่นี่มีแต่ลมกับร้อนกับหนาวเลยครับท่านผู้ชม ร้อนนี่สิร้อนมากกว่าหนาวครับ รองลงมาก็ลมกับหนาว ช่วงนี้ร้อนเยอะ ช่วง เช้าๆนี่แหละครับท่านผู้ชม เที่ยงฮอด 2-3 ทุ่มพู้นล่ะครับยังร้อนอยู่เด้อครับท่านผู้ชมบรรยากาศบ่หนาวเลย สำหรับบางคนเนาะครับ แต่ละบ้านแต่ละจังหวัดมันก็บ่คือกัน บางบ้านอยู่นำภูนำดอยอยู่จังหวัดอื่นเนาะครับ เชียงใหม่เชียงรายจั่งซี้เป็นตาหนาวเนาะครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ FC อยู่ทางพุ้นหนาวกันบ่ครับ หรือว่ามีแต่ FC อยู่ทางโคราชทางอีสานทางเฮานี่แหละครับ เอาลองเบิ่งครับ แนวทางตัวเลขแอดแสงเดือนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งฉบับจริงก่อนเนาะครับ ค่อยไปเบิ่งฉบับที่ผมเขียนออกมาให้ FC ทางช่อง นี่แหละครับ ล่างเน้นๆ VIP เด้อครับผม ของแอดแสงเดือน มาให้สี่คู่ครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงหน้าจอจักหน่อย แล้วก็ให้ FC ทางช่องได้เบิ่งนำกัน นี่ครับผม มาแล้ว ล่างเน้นๆ VIP ครับ ชุด VIP นะครับ แม่ FC ใจดีส่งมาให้พุ้นนะครับ รูปโปรไฟล์เพิ่นก็สวยงามดี สดใสดีครับผม ล่างเน้นๆ 35 36 73 32 ครับผม เน้นไปที่ 73 เม็ดเดียว นี่แหละครับผม เห็นกันชัดๆ เนาะครับ เน้นๆ ไปเลย ล่าง VIP แอดแสงเดือน มักกะจัด ขัดกะผ่าน มีตัวมักบ่ครับท่านผู้ชม มีตัวชนกับอาจารย์เต๋าล่างเด้อครับผม 32 แต่ว่า 3 มีทุกจุดเลยครับ น่าจะเลขวิ่งจะชนกัน เพราะว่าจับคู่ให้มีแต่ 3 ไปเลย อาจารย์เต๋าก็มีแต่ 3 ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะ เบิ่งไปนำๆ กันครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งของอาจารย์เต๋านะครับ ที่เพิ่นวิ่ง 3 มาเทียบกับแอดแสงเดือน ล่างเน้นๆ VIP ในงวดนี้ครับ นี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศตอเฟียงนี่แหละครับท่านผู้ชม บ่มีดอกครับ ป่าเขา เดี๋ยวผมเอาของอาจารย์เต๋าก่อนเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาเทียบใส่กันกับของแอดแสงเดือน นี่เบิ่งของแอดแสงเดือนก่อนนะครับท่านผู้ชม แอดแสงเดือนครับ วันที่ 2 มกราคม 69 ครับ ล่างเน้นๆ งวดนี้ครับผม 73 เม็ดเดียว แต่สี่คู่มี 35 36 32 ครับผม 73 คือมักโดยส่วนตัว รองลงมากับ 36 ครับ ที่มัก แต่ว่ามักที่สุดคือ 73 ประมาณนี้ครับ 32 นี่ชนกับของอาจารย์เต๋าเด้อครับท่านผู้ชม ถ้า FC ทางช่องติดตามคลิปแรกบ่เป็นหยังครับ ถ้า FC บ่ได้ติดตามคลิปแรก ผมมีคลิป 2 ให้เบิ่งอีกครับผม สำหรับอาจารย์เต๋าเนาะครับ อาจารย์เต๋าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผม อ่านเบิ่งชื่อได้เลยครับ นี่ครับผม อาจารย์เต๋าวิ่งล่าง 3 ครับผม จับให้ 31 32 33 ครับ ชนที่ 32 ครับผม นี่แหละครับ เอาลองเบิ่งครับ แนวทางตัวเลข ย้ำนะครับผม ล่างคือกันพร้อมครับผม ล่างเน้นๆ ด้วย อาจารย์เต๋ากับแอดแสงเดือน รอชมครับผม ถ้าดับล่างเฉิดหลง ดับ 3 นี่ครับ <laughs> ต้องมองอีกมุมหนึ่งครับผม ต้องลองเบิ่งอีกครับผม เอา กับบ่แน่ละครับ นี่ฝากติดตามคลิปแรกให้เลยครับท่านผู้ชม ที่ FC เข้ามาติดตามบ่ทัน หรือว่าจะมาเบิ่งคลิป 2 ก็ได้ครับ ผมสรุปให้อีกเทื่อ เพราะว่ามันชนกับแอดแสงเดือน สำหรับอาจารย์เต๋าล่างเน้นๆ 32 ครับ เอา คลิปนี้เป็นของแอดแสงเดือนเนาะครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม สำหรับแนวทางตัวเลข ล่างเน้นๆ แอดแสงเดือนครับผม นี่แหละครับ แคปได้เลยครับ 73 เม็ดเดียว FC ทางช่องกะสิมัก เดี๋ยวคลิป 3 นะครับผม คลิป 3 เดี๋ยวผมต้องเบิ่งไลน์ก่อนว่า FC ท่านใดมา แนวทางตัวเลขของอาจารย์สกล 3 อีกแล้วท่านผู้ชม งวดนี้มี 3 ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจับคู่ให้ 3 ตัวใด เดี๋ยวผมจะลงให้คลิปที่ 3 นะครับท่านผู้ชม ล่างเหมือนกัน เอาเป็นว่ามื้อนี้ครับผม ทั้งสามเซียน สามคลิป ล่างครับผม ล่างอย่างเดียว สี่คู่พร้อม นี่แหละครับ แต่ว่าบ่ชน เอาก็ลองเบิ่งครับผม บ่แน่ครับ งวดนี้ล่างสิมา 3 อีหลีบ่ฮึ นี่แหละครับ ผมก็เพิ่งได้ตามครับผม มื้อนี้เลยครับ เซียนเพิ่นก็เฮ็ดสูตรออกมาเป๊ะกันขนาด ทั้งอาจารย์เต๋าและแอดแสงเดือน แล้วก็ FC จากสกลนคร หรือว่าพ่อสกลเฮานี่แหละครับ สามเซียนนี่มาพร้อมกันมื้อเช้า สามคือกันเลย ปานนัดกันมาครับผม บ่รู้คือกันว่าสูตรเซียนทั้งสามท่านนี่จะชนกัน หรือว่างวดนี้สิมา 3 หรือจั่งใด ก็รอเบิ่งครับผม หลุดไป 2 นี่เรียบร้อยเด้ครับท่านผู้ชม เดือน 2/1 ซี้เนาะครับ เอา ก็ลองเบิ่งครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับ ล่างเน้นๆ แอดแสงเดือน เดี๋ยวคลิป 3 จะพากลับไปตามอยู่เฮียน บ่ซั้นก็ไปวัด ขออนุญาตไปกินข้าวจักคราวก่อนครับท่านผู้ชม หิวข้าวแฮง ตามสองคลิปอยู่เถียงนาให้เรียบร้อยก่อนครับ เฮ็ดหยังซักผ้าให้อาคินน้อย ตากผ้าแล้วปุ๊บ อู๋นำไชยก็ออกมาเลยครับผม แนวกินอย่าพึ่ง ลงแนวทางตัวเลขก่อน ก็สิกลับไปนั่งตัดคลิปอีกครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม สองคลิปแล้ว แล้วจั่งไปกินข้าว แล้วก็จั่งอัดคลิป 3 ต่อ นี่แหละครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางมาบ้านเฮา หรือว่าไปไสมาไสกะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ